น้องถ่ายรูปไว้
เขาชนเหรอคะ
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
ชนนานยังครับพี่
ไม่แน่ใจเพราะนอนอยู่ในห้อง
พี่ชนนานหรือยังครับเนี่ย
พิกอัพไปแล้ว
ไปแล้ว
หนีด้วย
พยายามชนเหรอพี่
กล้องมีอยู่มั้ง
เกิดแล้ว
เขาจอดบังหรือว่า
พี่มอไซค์ชนกันเองหรือว่ารถใหญ่
ไม่เห็นแต่มีพิกอัพคันหนึ่งอยู่ตรงนี้
อ๋อ
ขยับไปนู่นไปนู่น
เขาน่าจะหลบกัน
น่าจะหลบกัน
เขาจอดดูหรือเปล่า
มาแล้วมาแล้ว
จอดดู
พี่คนนี้เลยครับชน พี่เป็นไงบ้างครับ
นะพี่
เหตุการณ์เป็นไงเนี่ยพี่
ผมขี่มาเรื่อยๆนะพี่อยู่ดีเขาแซงมาขึ้นสะพานมาชนผมตึ้มเลย
มาแซงแล้วชนข้างเรา
ใช่
อ๋อ
ก็เจ็บแขนบวมนิดหน่อย
เขาหลบรถมันมีรถจอดอยู่ใช่ไหมครับ
ไม่เขาขี่เหมือนขี่แซงมา แล้วผมก็ขี่มามันเป็นเลนสวนใช่ไหม ผมก็ขี่มาตามทางปกติ
อ๋อคือสวนกัน
ใช่แล้วอยู่ดีเขาเหมือนเขาแซงมาปุ๊บแล้วเขามาชนผมตึ้ม
คุณพี่เป็นไงบ้างแขนบวม
ก็มีเล็บหลุดนิดหน่อย แล้วก็แขนนิดหนึ่ง
อันนี้รองเท้าขาดเลยเหรอฮะเนี่ย
ใช่
เดี๋ยวกู้ภัยกำลังมาพี่แป๊บหนึ่งนะครับ
อุ้ยพี่ นั่งเฉยๆก่อนเลยพี่ นั่งก่อนเดี๋ยว รถ
แดงอยู่นะนี่วิ่งจะเพิ่มหมดเลย
เดี๋ยวอยู่
เดี๋ยวมันจะเป็นหนัก
ปวดหัวไหม ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไร
พี่จะโทรหาญาติพี่บอกผมเอาโทรศัพท์ให้ เนี่ยโทรศัพท์พี่อยู่นี่
เดี๋ยวนั่งเฉยๆนั่งเฉย
นอน
พี่โทรบอกใครไหมคะ
พี่จะโทรบอกใครเปล่า
เดี๋ยวรถพยาบาลจะมารับนะคะ
น้องก็โทรแล้ว
ต้องไปหาหมอ
ไม่เดี๋ยวให้เขาโทรเผื่อเขามีญาติมีอะไร
พี่ต้องบอกญาติพี่ไปหาพี่โรงพยาบาลนะคะ
พี่น่าจะมึนอยู่
เผื่อเขามีญาติมีอะไร
รุนแรงแล้วนะเนี่ย
ไม่เกี่ยวหรอกครับพี่
ไม่
มันต้องไปหาไม่ได้ไม่เจ็บต้องไปหาหมอต้องไปเช็คร่างกาย
ตอนนี้เลือดออกนะ
ค่ะ
ผมโดนอะไร
โดนรถชน
มอไซค์ชนกันพี่ครับคันนี้เหรอพี่ใช่คันนี้เหรอ
เนี่ยค่ะเขา คือต้องให้ญาติไปรับที่โรงพยาบาลนะคะ
เดี๋ยวนั่งนั่งมันจะเกิด
พี่ไปไหนไม่ได้หรอกรถพี่ก็ไปไหนไม่ได้แล้วเนี่ย
พี่ครับพี่
คุณพี่นั่งก่อนเนาะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวปอยตึงมาไม่มีอะไรพี่นั่งก่อนเนาะ
มันไปไม่ได้ค่ะพี่
พี่ใจเย็นใจเย็น
ไปไม่ได้
รอแป๊บนึง
นะใจเย็นพี่ครับใจเย็นฮะ
ไม่เมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คือต้องไปหาหมอค่ะ
แต่ว่า
พี่จะโทรบอกใครไหม คือเราโทรบอกรถพยาเนี่ยค่ะของคุณ
เพิ่งเกิดเหรอครับพี่ เพิ่งเกิดเลยใช่ไหม
ตอนนี้กลางวัน
ผมกำลังจะเข้ามา
แล้วมาจากไหน
ซอยก็ชน
หาที่พักพอดี
ชื่ออะไรเนี่ย
ผมขี่มานี่เหรอ
ชื่ออะไร ตอนนี้ชื่ออะไรรู้ชื่อตัวเองไหม ชื่ออะไร
ไม่ผมชื่อว่า
นี่ไงคะนั่ง
พี่มาสองคนเหรอครับ
มากี่คนเนี่ยพี่
ไม่รู้ว่า
เลขผมล้มใช่ไหม
ใช่คุณพี่ล้มฮะ
ใครชนผม พี่เป็นไร พี่เมาเปล่า
ชนกันยังไงอ่ะ
นี่ผมขี่มาเนี่ยธรรมดาเลยตามตรงเนี่ยเขาแซงอะไรมาไม่รู้แล้วเขามาชนผมตั้มเลย
มันจะมีรถกระบะเมื่อกี้จอดอยู่คันนึงไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องหรือเปล่า
ไม่แต่ไอ้รถกระบะไม่เห็นไอ้รถกระบะผมเห็นวิ่งมาเลนปกติ แต่เนี่ยเขาแซงมาแล้วเขามาชนผมตรงนี้
เจ็บนะครับเบสิกครับ
แซงแล้วพี่แซงทำไม มันเส้นทึบเห็นไหมเนี่ย ห้ามแซง กำลังกลับก็พี่ก็ขี่ตามมาเรื่อยๆก็ได้
พี่ไม่เป็นไรพี่เขาน่าจะ
เนี่ยขาผมเนี่ย
ดื่มมาเยอะพี่ไม่เป็นไร
เล็บหลุดขาหักว่าไม่รู้เนี่ย
วันนี้เข้มงวดอยู่เลยวันที่1สงกรานต์เนี่ยตั้งด่านนะก็ยิ่งห้ามเมาขับ
เจ็บครับอยู่ในซอย
สลบไปนานเลยแล้วเนี่ยสลบไปนานเลยใช่ไหมพี่
แผลก่อนพี่ โอ้พี่เลือดอาบขนาดนี้ไม่เป็นไรไม่ใช่แล้ว
ดูหน้าตัวเอง
พี่ต้องไปแล้วรถพี่ก็ไปไหนไม่ได้แล้วเนี่ย
ส่องกระจกดูหน้าตัวเอง
เบรกหลุดสักขนาดนั้น โอ้ยอันนี้แก้
เน้น
นะ
กลับแล้ว
พี่เติ้ลฮะสารสพเลย
ขอบคุณนะคะ
คนตรงไหนครับ
พยาบาลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ภาษายังไง
พี่กินมาไหมเนี่ย
พี่ได้กินมาบ้างไหม
ผมขี่ของผมมาดีๆ ผมไม่เป็นไรมาก ล้มดิรอเลย
กี่คันเนี่ยพี่สองอ่ะ
ใช่ พอดีเขาแซงอะไรมา
เกิดเหตุอยู่กิ่งแก้วครับผม ซอย 37 ชนกันครับผม มอไซค์ แซงชน ไป